สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่า เอฟ ซี TraiThep Channel สวัสดีคุณ TraiThep Channel อ่าและท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็นำเสนอ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ฝังตะกรุดอ่าอ่า เป็นอ่า ทอง เงินนาคครับ รับชมได้เลยครับ ครับผมท่านที่เห็นอยู่ตอนตอนนี้ที่ต่อหน้านี่ก็คืออ่า พระหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่า มี ฝังแบบ เป็นทอง เงินนาคทองนะครับ ลักษณะคือนี่พิมพ์คู่นะครับ พิมพ์คู่ ครับ อันนี้คนละสีเลยนะครับอันนี้สีแดงอันนี้ออกเป็นสีขาวสีเหลือง นะครับ สีแดงขาวสีเหลือง ส่วนด้านหลังนี่เป็นทองนะครับมียัน ครับยันห้ายัน ของหลวงปู่ทิมเลยนะครับ ยัน ห้าละกันครับ นะครับ ประกอบด้วย ทองนะครับ ตามรูปไปเลยนะครับอืม ทอง ต่อไปก็จะเป็น เงิน นี่ก็เป็นสีฟ้า นะครับ ผมดูทางพุทธศิลป์แล้วก็คือว่า ซุ้มเรือนแก้วซุ้มอันนี้ก็คือทางพระพุทธชินราชไปนะครับแต่เมื่อเขาเรียกติดปากว่าเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมแล้วก็เรียกตามนั้น หลวงพายกุมารนะครับ อ่าอันนี้เป็นเงิน ส่วนนี้ เป็นนาคหรือทองแดงเรียกว่าเป็นนาคแล้วกัน ทองเงินนาคนะครับ ให้เรียกตามนี้แล้วกัน หรือจะเรียกทองแดงส่วนนั้น การจะหาค่าก็คือไปตรวจค่าเครื่องฟูลเลนสแกน ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตรวจแต่อันนี้ มีส่วนผสมของทองแดงแน่นอนนะครับอืม ทองแดงจะเป็นของนาคหรือเปล่าเงินหรือเปล่านะครับ ส่วนนี้พระเป็นองค์ไป นะครับ อันนี้ก็ฝังตะกรุดตะกรุดนี่ก็ไม่ทราบว่าเป็นทองคำหรือว่าเป็นทองพระบาทหรือว่า นะส่วนมากก็ของ ของหลวงปู่ทิมก็มีทั้งทองคำมีทั้ง อ่า อะไร ก็เรียก copper ทองแดง zinc สังกะสีนะครับก็จะออกค่าอย่างที่ผมเคยนำเรียนเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับอืม ครับอันนี้เป็นทอง ดูดูส่วนของทองก่อนแล้วกันนะครับอ่ามีเวลาชมเยอะแยะนะครับ ครับก็ดูรูปทรงพิมพ์ต่างๆต่างๆกันไป ครับ นี่เป็นทองอันนี้ออกเป็นสีเขียวเอ้ยสีน้ำเงิน ครับ มีหลายๆพิมพ์หลายๆแบบ ครับอันนี้ก็ จน ดูสังเกตเห็นนะครับนี่เคลือบในเนื้อเป็นเนื้อดิน ฝังตะกรุดจำนวนมาก นะครับอมสีแดง ครับ ดูลักษณะนี่สีดำ ฝังตะกรุดเป็นจำนวนมากอ่า อันนี้ผมยังไม่ได้ไปตรวจค่ามาว่าเป็นทองคำหรือว่าจะเป็นทองฟ้าบาทหรือว่าเป็น copper แต่ ตีไปเป็นทองแดงไว้ก่อนอ่าส่วนทองคำเนี่ยก็ก็ว่ากันก็ถือว่าบิงโกแล้วกัน บิงโกคือโชคดีนะครับ ส่วนนี้เราก็จะให้ดูชมต่างๆเลยไปก่อนเพื่อความรวดเร็ว นะครับ เราก็จะใช้ระยะเวลาประมาณสัก ยี่สิบนาที ในการทำอันนี้เขียวเขียวก้านมะลิ นะครับ แหมลองฝึกทำไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวเกิดความชำนาญเอง ธรรมดาเราก็ไม่เคยไลฟ์นะอ่าหยุดไปนาน สักพักหนึ่งก็ จากดูดูนะ การตีการเม้ม ต้องใช้พุทธศิลป์ มากพอควรเลยนะครับ อืม เนี่ยดูดูดูการเม้ม ทอง อันนี้นี่ไม่ได้ฝัง มีทั้งฝังและไม่ได้ฝังนะครับ อยู่ที่ช่างอ่าจะรังสรรค์ขึ้นมา ซึ่งหลายที่ของอาจารย์สุรพล ของและหลายท่านมีครับของคุณจำหลัด ซึ่งมีประวัติ เรียบร้อยมีประวัติอะไรมากมายมีทั้งใบใบปลิวมีอะไรต่างๆซึ่งพระหลวงปลิวไม่ใช่มีน้อยๆครับอ่า ครับแต่ครั้นี้ว่าจะอยู่ที่ใครหนึ่งในนั้นก็คือ ขึ้นมาอยู่ที่แม่ฮ่องสอนอยู่ที่กับในคอลเลกชันของคนป่าแม่ฮ่องสอนคนเฝ้าป่าคุณนิพนธ์วรนาม ครับ อ่าบอกชื่อเสียงเรียงนาม เลยก็ไม่แรงเออเรามีตัวตนที่แท้จริงอ่าไม่ได้ไม่ได้อ้ำอึ้งว่าเออเอารูป อ่าโปรไฟล์รูปแมวรูปหมารูปไก่มานี้เรามีแบบมีอะไรเรียบร้อยว่าเป็นตัวตนอันนี้เป็นการสะสม อ่าเป็นคอลเลกชัน นะครับ ก็สิ่งที่ได้มาบอกได้มาจำนวนมากก็อย่างที่ว่าครับคนที่ก็สะสมมาก็ส่งถ่ายทอดมาให้เราโดยใช้ศีลสมาธิสมาทานนะ ไปเป็นเงินนะครับอืม อันนี้เป็นเงิน ครับหลังยันเป็นเงิน ครับ ก็จะให้ดู สีสันดูอะไรต่างๆเข้าไปด้วยนะครับ นี่เป็นเงิน ดูเมม ค่าโลหะเงินสูงอยู่แล้วครับผมว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพราะวัดคราวเสร็จแล้วก็ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเงิน โลหะ ก็ถือว่าเป็นโลหะที่มีค่า นิดหนึ่งครับ อันนี้เป็นทอง ครับ นี่เราก็มาเป็นบางส่วนที่เรามีคอลเลกชันของเราไว้ ครับ ครับดูสีแต่ละสีที่แตกต่างกันไปครับ ต่อไปอันนี้ก็เป็นนาคอ่านาคหรือทองแดงแล้วกันอ่าตีเป็นนาค จะได้ไม่หาว่า ทองเงินนาคอืม จะเรียกทองแดงก็ได้อ่าไว้ตรวจค่าโลหะแล้วกัน ครับ อันนี้ออกเป็นสี ทองแดงสีนาคนะครับจะออกเป็นทองหน่อยนึง อ่าดูอันนี้เป็นทองครับที่ด้านหน้า ครับ โอ้อันนี้เก่าผุผุเลยอันนี้นี่ ครับ อันนี้นี่เนื้อเป็นแบบเนื้อกายศาสตร์เลยครับ ด้านหลัง นี่นี่สีที่แตกต่างกับเขา แตกปากอันนึงหนึ่งองค์ ครับ อันนี้เบญจะ หลายสีสีเหลืองสีดำสีแดง ครับเบญจะ อันนี้ ของท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะจะเป็นสีทองแต่นี้ออกเป็น สี ทองแดงนะครับคือ เป็นแบบ อืม อ่าดูตามตามนี้นะครับอาจจะผู้ชม ครับ อ่าให้ดู จะได้มีหลายๆแบบหลายอย่างให้ได้ชม สีสัน ครับมีทั้งฝังแล้วก็ไม่ได้ฝัง อันนี้เป็นเป็นเงินทั้งหมดนะครับ อ่า ครับ ฝังชนิดต่างๆ ครับ เป็นสูตรที่ดั้งเดิมก่อน อืม เผื่อท่านใดแคปหน้าจอเอาไว้ เผื่อว่าไปเจอที่ใด หรืออาจจะไปเจอที่ แพลตฟอร์มอะไรต่างๆ อาจจะซื้อได้หาได้ในราคาถูกก็แบ่งปันกันชม นะครับ โอเค ก็ในในส่วนอันนี้ก็ ก็คงไม่ได้ขึ้นกล้องเพราะว่าเดี๋ยวสลับไปสลับมานี่ก็ไม่ค่อยถนัดนะครับ เนื้อหามวลสารก็จากคลิปที่ผ่านมา อ่า ครับ ความสวยงาม ทองเงินนาค ครับผม อ่า